นอกจากการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ การฝึกทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน การพัฒนาทางด้านสติปัญญาแล้วนะคะ เด็กออทิสติกจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาด้านการรับรู้การแสดงออกด้านภาษาและอารมณ์อีกด้วย เนื่องจากโรคนี้เป็นความผิดปกติในสมอง ซึ่งมีอาการแสดงความผิดปกติได้หลายรูปแบบ เด็กจะไม่สามารถเข้าใจคำพูด ความรู้สึก และความต้องการของผู้อื่น การพัฒนาด้านภาษาและสติปัญญาก็ไม่สมบูรณ์ ทำให้เด็กไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนรอบข้างและสังคม เด็กมักทำบางสิ่งซ้ำๆ อาการของเด็กบางคนจะแสดงออกตั้งแต่เกิด และส่วนใหญ่จะแสดงออกเมื่อเด็กอายุประมาณ 18-16 เดือน เด็กจะไม่สนใจคนอื่นและจะมีพฤติกรรมแปลกๆ จะสูญเสียความสามารถทางภาษาและทักษะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองคุณครูและก็ผู้ดูแลนะคะ จึงจำเป็นต้องฝึกให้เด็กกลุ่มนี้ให้สามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ
การแสดงออกทางด้านภาษาและอารมณ์นะครับของเด็กออทิสติกนะครับมีการสื่อสารความหมายไม่เป็นนะครับและเด็กมีความต้องการที่แตกต่างในการสื่อสารให้ผู้อื่น ที่เข้าใจและไม่เข้าใจเป็นบางครั้ง ส่วนการแสดงออกด้านอารมณ์นะครับเด็กออทิสติกนะครับจะไม่สามารถนะครับแสดงสีหน้าท่าทางให้เห็นชัดเจนได้ว่ามีความสุขหรืออารมณ์เศร้าหรือความกลัวและความโกรธเด็กจะยิ้มไม่เป็นนะครับบางคนนะครับมีการร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุนะครับหรือแสดงอารมณ์ที่ไม่สมเหตุสมผล ครูผู้สอนนะครับควรยิ้มให้เด็กบ่อยๆนะครับแสดงสีหน้าให้เด็กเห็นได้ว่านะครับว่าเรายินดีเมื่อเขาที่ กระทำกิจกรรมประสบความสำเร็จนะครับพร้อมทั้งกล่าวชื่นชมและตบมือในขณะที่เขาทำกิจกรรมได้ดีเยี่ยมครับ เนื่องจากเด็กไม่สามารถสื่อสารในสิ่งที่ตนเองต้องการได้นะครับครูต้องใช้สื่อการเรียนการสอนเพื่อปรับให้เด็กมีการตอบสนองพฤติกรรมที่ถูกต้องเช่นการดีใจการเสียใจ ยิ้มการโกรธดังนั้นการแสดงออกทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์นะครับครูผู้สอนจำเป็นต้องมีความเข้าใจความรักความเอาใจใส่ในทุกกระบวนการเรียนรู้นะครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ชมวิดีโอการสอนของคุณครูไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการดูแลเด็กออทิสติกจากผู้เชี่ยวชาญดังวิดีโอต่อไปนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะการ แนวทางการดูแลในปัจจุบันเนี่ยพอจะสรุปได้นะคะ จากที่ ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ศิริรัตน์เลขานะคะได้กล่าวไว้นะคะพอจะ
ค่ะ
อย่างสังเขปที่จะสรุปได้ง่ายๆประมาณ10แนวทางด้วยกันนะคะก็คือการส่งเสริมพลังครอบครัวนะคะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยจะต้องหันหน้าเข้าหากันนะคะ
ค่ะ
จับเข่าคุยกันแล้วก็การดูแลจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะและมีโอกาสช่วยเหลือเด็กเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่2ก็คือการส่งเสริมในเรื่องของความสามารถของเด็กนะคะอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อสักครู่นะคะว่า
ค่ะ
เราจะไม่เน้นที่การแก้ไขความบกพร่องเพียงอย่างเดียวนะคะแต่เราก็จะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมความสามารถในด้านอื่นๆเฉพาะด้านที่เด็กมีด้วยนะคะอย่างที่3ก็คือส่งเสริมพัฒนาการนะคะก็จะเน้นในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการตามวัยนะคะโดยที่ยึดลำดับขั้นพัฒนาการของเด็กปกติด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยที่การทำก็ควรจะต้องฝึกทำตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะคะแล้วก็ทำอย่างเข้มข้นสม่ำเสมอต่อเนื่องกันเป็นเวลาที่นานพอนะคะ
อืม
ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการปรับพฤติกรรมนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะใช้ในเรื่องของทฤษฎีการเรียนรู้เข้ามาช่วยนะคะการใช้แรงเสริมทางบวกนะคะเพื่อที่จะ ช่วยให้เด็กยึดพฤติกรรมดีในระยะยาวได้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของกิจกรรมบำบัดนะคะที่ตัวนักกิจกรรมบำบัดเองจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะที่จะจัดกิจกรรมเพื่อที่จะให้ เด็กสามารถที่จะเพิ่มความสามารถในการควบคุมตัวเองนะคะในกรณีที่อยู่ไม่นิ่งหรือว่าเด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือมีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะการสื่อความหมายทางสังคมนะคะการแก้ไข การพูดนะคะก็ในเรื่องของการฝึกเปล่งลมการใช้คำนะคะการใช้ภาษาต่างๆในเรื่องของทักษะทางสังคมนะคะก็จะเน้นในเรื่องของการสบตาการมีส่วนร่วมการฟังการสนทนาการเอาใจใส่ใส่ใจผู้อื่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การตอบสนองทางอารมณ์อย่างเหมาะสมเหล่านี้เป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะในส่วนของถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการศึกษานะคะในกรณีที่เด็กเนี่ยมี ทักษะมีพัฒนาการในการเรียนรู้ที่ดีขึ้นแล้วนะคะเราก็จะเพิ่มทักษะพื้นฐานทางสังคมในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็ทักษะความคิดโดยผ่านทางการศึกษาตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะ และถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางอาชีพนะคะ อันนี้เราก็จะพิจารณาตามความสามารถแล้วก็ศักยภาพที่เด็กสามารถทำได้นะคะสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องการรักษาด้วยยานะคะที่ผู้ปกครองหลายๆท่านอาจจะสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะว่าจำเป็นจะต้องทานยาไหมนะคะอันนี้ก็จะตอบได้เลยนะคะว่า
ค่ะ
เด็กออทิสติกทุกคนไม่จำเป็นจะต้องรักษาด้วยการรับประทานยาทุกคนนะคะแต่ว่าการรักษาด้วยการรับประทานยาเนี่ยจะรักษาเฉพาะ ในเด็กที่มีปัญหาพฤติกรรมหรือว่ามีปัญหาจำเพาะบางอย่างเท่านั้นนะคะแก้ไขในบางอย่างแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องรับประทานยาตลอดชีวิตนะคะก็
อืม
เป้าหมายของการดูแลเด็กออทิสติกนะคะก็คือการที่ ผู้ปกครองนะคะผู้ดูแลแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ จะช่วยให้เด็กนะคะใช้ศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะโดยที่พึ่งพาผู้อื่นให้ได้น้อยที่สุดนะคะทีนี้ ในเรื่องของการฝึกทักษะต่างๆนะคะก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะเพียงแต่ผู้ปกครองนะคะอาจจะ ต้องหมั่นสังเกตในช่วงที่ เด็กยังอายุยังน้อยนะคะก็จะช่วยให้การพัฒนาตรงนั้นเนี่ยพัฒนาได้ง่ายขึ้นกว่าช่วยที่อายุมากๆนะคะ ในเรื่องของการดูแลแล้วก็โปรแกรมการดูแลเด็กต่างๆในปัจจุบันก็เปลี่ยน จากในอดีตค่อนข้างมากนะคะมีหลายอย่างที่สามารถที่จะมาบูรณาการดูแลได้นะคะนี้ในเรื่องของหลักในการดูแลที่อยากจะฝากทุกท่านไว้นะคะตามที่ ท่านนายแพทย์ ทวีศักดิ์ศิริรัตน์เลขาได้สรุปไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าปัจจัยที่มีความสำเร็จปัจจัยที่ส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จในการที่จะดูแลเด็กออทิสติกนะคะก็คือจะต้องให้เด็กเป็นศูนย์ ให้เด็กเป็นศูนย์กลางนะคะ ครอบครัวนะคะเป็นตัวช่วยนะคะแล้วก็ มีผู้เชี่ยวชาญคอยสนับสนุนดูแลนะคะก็จะช่วยให้เด็กพัฒนาต่อไปได้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะดูแลเด็กให้ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังได้ค่ะ
นี่แหละค่ะ